อย่าไปเข้านะ
มาก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่บุ๊ค อะไร
เดี๋ยวดูแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาอะไรเอาไม่เป็นไรเอารอก่อนได้รอก่อนรอก่อนได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่พี่หายไปไหนไม่พี่เขาบอกไว้ไหน
ไม่พี่บุ๊คจะเอาอะไร
เอาไม้เอาไม้ดาราเดลี่นั่นไง
ไม่เขาบอกว่าวางอยู่ไหน
เอาไหมเอาไหม
เฮ้ยไม่
เริ่มใหม่เลยเนี่ย
เฮ้ยไม่พี่หายอ่ะเดี๋ยวนะ
ไม่ใช่พี่บุ๊คดูดีๆมันอยู่ไหน
อยู่ดิ
อ่ะพี่บุ๊คสั่งด้วยกันเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโทษทีนะโทษที
อะไรนะไม่พี่บุ๊คหาอะไรหาอะไร
อันไหน
พี่บุ๊คหาอะไร
หาไม้หาไม้
อ๋ออยู่ไหน
อ๋อมีคนดึงไม้พี่เขาออกไป
อ๋อ
ไป
ก็คนที่ดึงก็มีไมค์มีไมค์มีดาราเดลี่ไง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมีใครปล่อยไลฟ์อยู่ปะคะ
อ๋อโทษโทษงั้นไปก่อนไปก่อนไปก่อนโทษที
อยู่ที่มือป่ะ
ไม่ใช่
อ๋อ
มันบอกว่าวางไว้
อ่ะพี่แอมอัปเดตธุรกิจขนมปังของเรา
ครับผมก็
อ่ะเออ
ก็ตอนตอนนี้นะครับก็ยังขายขนมปังทุกวัน
นี่ เขายกไปทั้งไฟนะ ดาราเดลี่
ทุกวันอยู่แล้วก็
แต่
ปัจจุบันเนี้ย
ก็มีเขาไม่สนใจหรอก
วินาทีนี้เลยก็คือมีสินค้าใหม่
ไม่ ก็ไปเขาว่าไปเลยเขาไม่สนใจหรอกเรื่องของเขาอย่าไปหนีบเขาเขาไม่สนใจหรอกวันนี้เขาจะคว้างเขา
เป็นแครกเกอร์มังคุด ซึ่งซึ่งปกติพี่จะเคยกินขนมปังที่มันเป็นไส้สับปะรดถูกไหม
เอาไปทิ้งด้วยซ้ำ
แต่วันนี้เราเปลี่ยนเป็นมังคุดที่สุกคาต้น
ใช่เวิร์กพอยต์อย่าหนีบนะเอาไปทิ้งเลยมันไม่ให้ด้วยซ้ำ
เอามาคั่วเอามากวนจนมาเป็นแบบผงแล้วใส่กระปุก
ไม่พี่ไง
รีบกับใคร
อร่อยมากนะครับวันนี้วันแรกเลย
ติดไว้แล้วติดไว้ไหน
วันแรกเลย
ไม่ไม่
หลังจากที่มีข่าวในตอนนั้นแฟนๆก็ให้
เสียงพี่อะมันไปเข้าตรงนู้นไง
ให้การตอบรับยังไงบ้างคะพี่แอม
เออ
ก็ก็ก็มาเจอผมก็อุดหนุนแล้วก็ตามมาลองถามว่าอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย คือจนถึงปัจจุบันเนี่ยในทางออนไลน์ผมก็ยังมีอยู่
ครับ
แต่ว่าคนส่วนใหญ่อยากจะเจอผมมากกว่าผมก็เลยไปตระเวนออกตามต่างจังหวัด
เออ
ตามหัวเมืองตามอะไรเงี้ยผมก็ไปแต่ว่าวันเนี้ยวันเนี้ยอยู่ที่เอ่อแฟชั่นไอแลนด์
อ๋อ
จนถึงสิ้นเดือน
อืม
วันที่ยี่สิบแปด
ครับ
แล้วก็มันมีแตกลายผลิตของใหม่นะครับมีมีแบรนด์ใหม่แบรนด์หนึ่งชื่อว่าออกโนนัท ผมทำเกี่ยวกับเป็นเฟรนช์ฟรายไข่ผัก เฟรนช์ฟรายถั่วเขียว
โอ้ย
หรือก็เอา superfood มาทำ ทำให้แบบคนกินแล้วเอ่อ มันมันดีกว่ากินฝรั่งทอดแล้วก็
อยู่กับใคร ฮะ
ห้าสิบเก้าบาทเองนะ ผมทำให้ทุกคนได้กินได้อย่างเงี้ยมันกินง่าย
อ่าครับ อืม
ๆใช่ครับมันมัน joy ขึ้น ก็คือเราได้รู้ว่าเฮ้ยเราจะทำอันนี้แล้วเราจะทำให้ใคร
ครับ
คือไอ้เฟรนช์ฟรายที่ทำขึ้นมาเนี่ยก็ทำเพื่อลูกผม
อ๋อ
เพราะลูกผมชอบกินเฟรนช์ฟรายมากเลยแล้วผมรู้สึกว่ามันแบบ
เออ เออเออ
มัน junk food ใช่ไหมจะทำยังไงดีให้แบบกินแล้วมีประโยชน์ผมก็เลยเนี่ยคิดไอ้ตัวนี้ออกมา
และ
เริ่มเริ่มสาขาแรกที่ตอนนี้มีที่พารากอนนะฮะในกูเม่มาร์เก็ตแต่ถ้าสมมุติว่าคนที่จะไปจริงๆเลยอ่ะ มันอยู่ในโลตัสอ่อนนุช สาขาแรกเริ่มวันที่หนึ่ง
อ๋อ ครับ
สิงหาคม
ครั้งที่ไปถ่ายแล้วเจอแฟนๆละครหรือแฟนลูกค้าที่มาเข้ามาอุดหนุนอะไรเงี้ยพี่แอมยังไงบ้าง
เป็นแบบเป็นใจ
ก็ก็ก็ให้กำลังใจอุดหนุนชื่นชม แล้วก็มีพลังบวกที่เราเจอกัน
เรียกว่า ในยุคนี้เราต้องขยันใช่ไหมคะพี่แอม
สำคัญมากๆคือคือทุกคนเนี่ย มันก็จะมี ท่าทางหรือว่าลักษณะที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่สำคัญก็คือผมต้องบอกทุกคนว่าอย่ายอมแพ้ วันนี้ไม่มีใครสบายหรอกนะ แล้วก็ไม่มีใครลำบากจนจะลุกขึ้นมาไม่ได้ ในขณะที่คุณกำลังลำบาก คุณจำผมไว้อย่างเดียวพรุ่งนี้ยังไม่ถึงอย่าไปคิดเมื่อวานแก้ไม่ได้วันนี้คุณต้องเอาก่อนไม่ว่าคุณจะล้มท่าไหนคุณต้องลุกท่าไม่ซ้ำเดิมคุณต้องลุกใหม่ตลอดแล้วคุณก็ต้องอย่ายอมแพ้
ทุกคนก็เห็นพี่แอมเป็นแรงบันดาลใจเหมือนช่วงหนึ่งที่ตอนนั้นตกใจ
ครับ
เห็นพี่แอมร้องไห้แล้ววันนี้เรากลับมายิ้มได้
ยิ้มได้
ยังไงบ้างพี่แอม
ก็ เรื่องร้ายที่มันผ่านมา โหแบบ มันมันมันตอนแรกมันมันแย่จนเกือบจะไม่ผ่านแต่ผมก็ไม่ยอมแพ้ แล้วพอมันผ่านมาได้อะ เรื่องวันนั้นก็จะเบาไปลง แล้วเราก็จะเจอเรื่องใหม่ตลอดและในขณะที่เราเจอเรื่องใหม่ตลอด ก็ไม่ต้องคิดล่วงหน้า ค่อยๆทำ
เราได้รับพลังงาน
ครับ
energy ดีๆจากคนที่เขาเข้ามา
เนี่ยก็พี่ๆทุกคนทุกท่านก็แบบให้การตอบรับช่วยเหลือ คอยกระจายข่าวว่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็ได้รับการตอบรับที่ เอฟ ซี ที่เขาดูดูเรื่องราว และหลายคนก็จะได้รู้จักผมจริงๆว่าเออจริงๆผมเป็นคนยังไง
เออ
จะได้รู้ว่าอ๋อจริงๆเป็นอ๋อเป็นคนแบบนี้ เขาก็จะได้รู้จักผมเยอะขึ้นแล้วก็มีหลายรายการมาถ่าย อย่างพี่ตั๊กพี่หม่ำอะไรอย่างเงี้ยที่มาคนก็ได้ยิ่งรู้เข้าไปอีกว่าว่าว่าตัวเราเป็นยังไง
ในจุดที่ตอนนั้นที่ท้อมากๆแล้ววันนี้เราพี่แอมเราลุกขึ้นมาได้เรารู้สึกขอบคุณตัวเองยังไงบ้างที่วันนั้นเราไม่ถอดใจไปซะก่อน
จริงๆผมต้องขอบคุณทุกท่านมากกว่านะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน เพราะว่ามันทำให้ผมมีวันนี้ ผมมาขอบคุณตัวเองอยู่แล้ว ที่เราไม่ยอมแพ้ แล้วพอเราไม่ยอมแพ้เราก็สู้กับโชคชะตา โชคชะตาเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรหมอดูก็ทักไปว่าอย่างนั้นอย่างนี้ แต่คนที่รู้ดีที่สุดคือตัวคุณเอง มันไม่มีใครรู้หรอกว่าคุณกำลังเจอเรื่องอะไร มันมีแต่คุณเท่านั้นแหละที่จะต้องที่จะต้องบอกตัวเองว่าอย่ายอมแพ้ ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณอย่าคิดสั้น ซึมเศร้าหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะทำอะไรคุณไม่ได้เลยถ้าคุณใจคุณตั้งมั่นแล้วคุณไม่ยอมแพ้มันยาเม็ดหนึ่งก็ไม่ได้ช่วยคุณ ตัวคุณเอง
ด้วยแฟนก่อนอันนี้เราเคยเป็นหมอดูทักอะไรยังไงไหมคะ
ก็ก็ไม่ไม่ได้ไม่ผมเป็นคนไม่ได้นี่ ไม่ไม่ได้ ใช่ครับ ทำด้วยตัวเองแต่คืออ่าโอเคก็มีแบบซินแสอะไรเงี้ยผมมีอยู่ เขาก็จะแค่บอกว่าจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ก็
ส่วนส่วนตัวแล้วเราเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้ไหมหรือว่าเชื่อตัวเอง
มันก็น่าเชื่อนะมันก็น่าเชื่อนะเอาจริงๆก็คือฮวงจุ้ยนะสำหรับผมอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่เรื่องวัว
หัวทิ่มหัวตำเลยครับคือเพราะว่ามันเป็นหลักของวิทยาศาสตร์ผมเลยเชื่อ แต่ถ้าถ้าบอกว่านั่งทางในแล้วเห็นนะผมไม่เชื่อ แต่อันนี้วิทยาศาสตร์เชื่อ เราไปต่อยเขาเขาต่อยเราอันนี้เราเชื่อเพราะมันฮวงจุ้ยคือแบบนี้ ฮวงจุ้ยคือการสะเทือนพลังงาน เออเนี่ยมันประมาณนี้มันเป็นสนามแม่เหล็ก
ใน
ผมเลยเชื่อ
ในยุคที่ตอนนี้มันเศรษฐกิจไม่ค่อยดียอดขายเป็นยังไงบ้างพี่แอม
ก็ไม่ได้ขายดีแต่ว่าอย่างน้อยผมได้วันละสองสามพันผมดีใจแล้ว คือคือ คือค้าขายอ่ะไม่โลภนะผมก็ไม่ได้โลภว่าวันนี้จะต้องขายได้ห้าหมื่นแสนหนึ่งล้านหนึ่งมันไม่ใช่ ขอให้มีคนกินของคุณทุกวัน แม้ว่าจะน้อยแต่มีลูกค้าที่รักคุณแล้วกินคุณทุกวันเจอคุณทุกวันอุดหนุนเราทุกวัน แค่เดือนละครั้งอ่ะ ผมยังดีใจแล้วพอแล้ว ซื้อผมแค่เดือนละครั้งอ่ะ เราไม่ต้องมีลูกค้าเยอะมากหรอกครับแต่เราแค่ทรีตคนที่ ดูเราแคร์เราแล้วกินของเราเราแค่รักษาลูกค้าที่เรามีอยู่อะ
ไม่ดี
ให้ได้แค่นั้นก็พอแล้ว ถ้าคนคนเปิดร้านขายกับข้าวถ้ามีถ้ามีข้าวขายได้สามสิบจานต่อต่อวันพี่ว่าพี่โอเคยัง โอเคแล้วเนาะเพราะว่ามันคือลูกค้าประจำแต่เขากินเราทุกวันน่ะ มันมันมันอาจจะได้น้อยแต่ก็ได้เรื่อยๆ
ได้เรื่อย
คือคือเขาไม่ทิ้งเราเราก็ไม่ท้อ ลูกค้าไม่ท้อเราไม่ทิ้ง
เออมี plan จะเปิดร้านไหมคะ
มีครับมีมีครับกำกำลังกำลังทำอยู่แต่ว่า คือตอนนี้ไอ้ไอ้ที่บอกบอกว่ามันเป็น kiosk เนาะก็สาขาแรกน่าจะเป็นที่โลตัสก่อน อันนี้อันนี้คือสาขาแรกที่เป็นเฟรนช์ฟรายนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นตามออกบูธไปงานเรื่อยๆ แล้วก็ร้านที่กำลังทำอยู่เนี่ยมันอยู่ซอยพระรามเก้าซอยสี่สิบเก้า ก็ก็ทำอยู่แต่ว่า มีปัญหาเรื่องช่างเรื่องอะไรเงี้ย
ๆเออ
ไม่จบทีก็ก็ยาว
แอมแอมแอมการเตรียมวัตถุดิบมันยากไหมครับผมเหนื่อยไหม
ขนมปังยากร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เนาะ
ยากมากๆยากมาก
วัตถุดิบ
คนน่ะบอกว่าผมอ่ะโหขายแพงจังเลย
เออใช่นี่ไงที่มันมีดราม่าอยู่พี่แอม
พี่ ทำทิ้งทีเป็นร้อยสองร้อยก้อน
โอ้
ฝนตกทีนึงปุ๊บลาขึ้นผมต้องทิ้งหมดผมไม่ได้ขายของมีลาส่งไปปุ๊บมีลาภายในภายในวันที่กำหนดแบบสามวันอย่างเงี้ยผมเคลมให้เลย
อ๋อ
ผมก็ส่งให้ก็เท่ากับผมขายฟรี
เปลี่ยน
นึกออกไหมพี่
ครับ
คือคือคนน่ะหลายคนไม่เข้าใจแต่ว่าผมไม่มานั่งโต้เถียงว่าเอ้ยมันเป็นอะไรแต่ผมอยากจะให้บอกว่า ถ้าคิดว่าผมแบบผมทำผมทำของดีให้ แต่ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่ลูกค้าเราหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบมันไม่ดีอ่ะก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เพราะว่ามันจะมีคนชอบคนไม่ชอบคนรักคนไม่รัก ผมเลยทำ อะไรที่ทุกคนสามารถกินได้
อ่า
เนี่ยเฟรนช์ฟรายห้าสิบเก้าบาท
กินได้
ไส้บงวุ้นร้อยห้าสิบบาทกินได้คือแบบกินได้ทุกวันแล้วก็แล้วก็แบบเป็นซื้อของฝากก็ได้ก็แบบสะดวกใจ อย่างที่ผมทำไว้ก็มีคนเดินเข้ามาบอกว่าโหขายได้ยังไงอ่ะ ทำไมเธอขายถูกจัง
เออ
เพราะว่าคนถ้าเขามานั่งทำเองนู่นเองเขาจะรู้เลยว่า อันนี้ผมเฉียบผมแล้ว
เออ
มันยาก
มันยาก
นี่ก็คือยังไม่รวมค่าขนส่งค่าของค่าบูธค่าที่ค่าคนโอ้เยอะไปหมดครับเยอะเยอะจริง
แพ็กเกจชิ่ง
แสดงละครด้วยขายของไปด้วยออกบูธไปตามที่ต่างๆมัน
ขายของด้วย มันจะตีกันไหมคะ
มันเหนื่อยแค่ไหน
ไม่ตี ไม่เหนื่อยเลยครับ
ไม่เหนื่อย
จนถึงณปัจจุบันนี้แล้วก็วินาทีนี้ผมทำงานไม่มีคำว่าเหนื่อยในหัวใจเลย ผมดีใจด้วยซ้ำที่มีงานทำแล้วก็ดีใจมากๆด้วยที่ยังมีทุกคน support ผม ในส่วนเรื่องละครที่ผมบอกผมมีเหลืออยู่สามเรื่องถูกไหมครับ ก็เนี่ยกำลังค่อยๆ on air มี ‘เมืองแก้วใช่ไหมครับ
ครับ
ที่เหลือก็คือคมพยศกับรักร้ายสายลับที่ยังไม่ได้ออก ส่วนรายการก็ทางช่องเจ็ดก็สนับสนุนผมก็มาให้มาเล่นเป็นคนเองดังพลังอาชีพทุกวันจันทร์อังคาร มันก็หล่อเลี้ยงเราไปด้วยแต่ทุกวันนี้ก็คือถ้าสมมุติไม่มีถ่ายละครถือว่าเป็นความโชคดีผมจึงต้องไปโฟกัสกับร้านที่ผมทำอยู่
ครับ
มันก็เหมือนเรามีลูกอะพี่ ถ้าเราดูแลลูกได้ใกล้ชิด ลูกเราก็จะโตอย่างมีแบบ มีคุณภาพเหมือนกันธุรกิจก็เหมือนกันผมก็ดูแลเองอย่างใกล้ชิดมีแต่คนบอกว่าเฮ้ยแล้วทำไมเธอยังมายืนขายอยู่แล้วถ้าเจ้าของไม่อินกับของ
ครับ เออ
หรือผมไม่กินของตัวเองมันก็คงไม่มีใครกิน ผมก็เลยต้องทุ่มทั้งชีวิตกับของที่ผมรัก
อืม
เพราะฉะนั้นพอผมรักในในแบรนด์ของผมในลูกของผม ผมก็เชื่อว่าทุกคนก็จะรัก
ครับ อืม
แสดงว่างานละครกับการขายขนมก็ไปควบคู่กันได้
มันไปด้วยกันได้มันไปด้วยกันได้เพราะว่าถ้าผมไม่อยู่เนี่ยภรรยาผมก็อยู่
อะไรอย่างเงี้ย
คือ
แล้วก็ไปตลอดไหมเนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคือปัจจุบันนี้คืออาชีพขายขนมปังร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
พิธีกรอีเวนต์อะไรพวกนี้เป็น second job เลย
เซ็กอ๋อ
คือคือใช้คำว่าเป็นต้องเป็นงานต้องเป็นงานรองแต่ถ้ามีก็ไม่ปฏิเสธผมยินดีรับทันทีแต่ว่า สิ่งแรกที่ตื่นขึ้นมาเราก็จะต้องวางแผนนะ เฮ้ยวันนี้เราจะไปอย่างนี้อย่างนี้
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอง
ก็คือเตรียมงานนะครับคือแบบเตรียมงานแล้วว่าเดี๋ยววันนี้จะต้องไปอย่างนี้
อ๋อไปไหนอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเองก็ได้เดี๋ยวพาน้ำก่อน
โหเตรียมแผนกันเป็นเดือนที่ตอนนี้คือแผนที่ผมคิดไว้ว่าจะไปไกลที่สุดก็คือจะไปขายที่ลาว
โอ้
งานพระธาตุลาวเนี่ยว่าจะไปเอ่อหนึ่งถึงเก้าพฤศจิกายนครับ
ก็แทน
ก็แผนเราก็แผนไว้
พี่ยังให้ให้กำลังใจกับคนที่อาจจะเจอแบบว่าท้อถอยอะไรในยุคเออภาวะเศรษฐกิจแบบนี้อะไรเนี้ยพี่พี่แอมฝากหน่อยครับ
ตอนนี้นะ เอาอย่างนี้เลยนะพี่ทุกคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย
เออ
มันจะเจอเรื่องราวที่แตกต่างกัน
เจออืม
แล้วเรื่องราวที่พัดผ่านเข้ามาในชีวิตคุณ
ครับ
ไม่มีใครแก้ได้นอกจากตัวคุณเอง ถ้าคุณไม่เริ่มจากตัวเองที่คุณจะแก้ไขปัญหามัน คุณไม่ต้องไปหวังพึ่งใครหรอกครับ
อ่า
ถ้าคุณเริ่มสตาร์ทด้วยตัวคุณเองแล้วคุณจะหาวิธีทางออกได้เองแล้วแล้วพอคนเริ่มเห็นว่าคุณแก้ไขตัวเองได้แล้ว มันจะมีคนยื่นมือมาช่วยคุณเองเพราะฉะนั้นอดทนไว้ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่หายใจลึกๆหนี้ยังใช้ได้ แต่ชีวิตและลมหายใจถ้าสมมติคุณตัดสินใจวันนี้ว่าคุณจะจบลมหายใจของคุณคุณจะไม่มีโอกาสแก้ตัว เพราะฉะนั้นคุณเริ่มแก้ตัวตั้งแต่วันนี้ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรอย่ายอมแพ้ ครับ
โอเคขอบคุณค่ะพี่แอม
โอเคครับขอบคุณครับ